นะครับพอออกจาก Dino Park นะครับ Dinosaur Park ก็จะมีรถนะครับตอนนี้เปิดไฟสวยงามครับที่จะนะประดับประดานะครับบริการแค่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ Animal World นะครับก็คือ สัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับ ก็บริเวณข้างๆก็จะมีการใส่เซลฟี่นะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับยังปิดการทำการอยู่นะครับก็ถือยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับก็บริเวณนี้เป็นสวนสัตว์โบนะครับยังไม่เสร็จนะครับก็จ่ายตั๋วเหมือนเดิมครับอ้าวนะครับอย่าลืมเสร็จเมื่อไหร่ 100% ก็มาท่องเที่ยวได้เลยนะครับนี่ก็มีแกะมีแพะนะมีกวางมีอะไร มีหมูมีอะไรนะครับ ครับก็กลางคืนครับตอนเช้าก็มีการบริการรถม้าด้วยนะครับที่นี่นะครับ ข้างล่างก็จะมีการขายของขายอะไรนะครับยังไม่เสร็จนะครับเราค่อยมานะก็บริเวณนี้ครับอาเซียนเทสนะครับโอท็อปนะครับเยอะแยะ นะครับก็จะมีรถขนส่งอยู่ครับขณะนี้ยังมีการเดินทางมาเที่ยวดูนะครับไดโนเสาร์อีกนะครับ มีการใช้บริการรถ ATV ด้วยนะครับ ครับเมื่อกี้ดูตอนเย็นครับตอนนี้กลางคืนก็จะสวยงามมากครับก็จะมีประดับประดาด้วยโคมไฟ ชาวจีนนะครับ ก็มีการบริการม้านะครับที่นี่ ขณะนี้ครับบริเวณนี้ครับก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับของจังหวัดสงขลานะครับก็มีการลงทุนกันเยอะนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปเข้าไปเที่ยวดูนะ Happy Garden นะครับ บริเวณนี้เป็นการสีสันกลางคืนนะครับสวยงามครับ โอ้บริเวณนี้คือจับใบไม้จะมีเสียงดังออกมานะครับ ก็ถือว่าโอเคนะบริเวณ ตัวลองจับดูนะครับ
จับได้ถูกได้เข้าได้แต่ให้ลงตัวนะครับ
ก็ แปลกดีเหมือนกันนะครับที่นี่ นะครับก็ มีการนะครับโอ้โหปลูกต้นไม้นะครับ โดยการใช้แสงนะครับ ธงชาติไทยนะครับ บริเวณนี้ก็คือจับใบไม้จะมีเสียงออกมานะครับดีไซน์ดีมากลำโพงอยู่ด้านข้างนะฮะ